สวัสดีค่ะ พบกับช่องเม้นจ๋าชาแนลนะคะ วันนี้พามากินของส้มๆจ้า มีมะขาม มะขามอ่อน มะขามดอง แล้วก็หมากสอย แล้วก็หมากม่วงนะจ้า แจ่วปลาแดกนัวๆเลยจ้า มากินกันเลย นี่แหละมะขามน้อย ของหากินยาก ส้มคักเลย
อันแช่เย็นมีฝาดำ อันนี้มันแช่น้ำแข็งบ้านซื้อมาแล้วล่ะ
มะขามอ่อนนั่นน่ะเนี่ย
น้ำนี่นอนไปกินก่อน ย่าแกะให้กินน้ำก่อน
มะม่วงจ้า เดี๋ยวน้ำส้ม เผ็ดแข้ว กินน้อยหนึ่งเผ็ดแข้วแล้วจ้ะ
เยอะเลย มาก็ไม่กิน
เผ็ดแข้วคักเด้อพี่น้อง ให้มีปลาแดกตอนให้จ้ะ
เดี๋ยวพี่ไม้มาเก็บให้
มาต่อกันที่ บักซอยบักซอย สม บักซอยมันต้องกินแบบนี้ บักซอย ส้ม รูดหูดลงไปเลยจ้ะสวยๆมา
ออกมาไม่กิน ไม่น่ารัก
จ้ะมากินน้ำกัน มีแต่แนวส้มๆ
ทีหลังไม่ต้องซื้อนะ
กิน
ทีหลังไม่ต้องซื้ออันเนี้ยซื้อมาก็ไม่กินอ้าว
มะขาม ขามดอง
ตรงนี้ จะเอาโจ๊กให้แม่
ซื้อโจ๊กมาเหรอ อ๋อ แม่ยังไม่กินหรอ
จะเอาโจ๊กให้
ดูยายอุ้มทำอะไรอยู่นะหน้าบ้าน
ไปแล้ว
รองเท้าก็ไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใจ
มาตรงนี้เนาะ มันมีเศษแก้วไหมเนี่ย
น่าจะกินเศษแก้ว
นั่งกับแม่ไหม
พูดกับแม่ได้
มีคนอยากออกคลิปใส่ซองมันไว้ มาต่อจ้ะนี่เดี๋ยว
โอ้ยเอามาเป็นพวกนี่ตัน
เนี่ยหนักนั่นน่ะ เอาอยู่กันเครื่องมันนั่นอยู่นี่แหละหันมาหามันดี
มีเนี่ยขอลูกนึง
คุณน้อง
แม่กินด้วย
เดี๋ยวสม มากินน้ำกันนะจ๊ะ เขียดแก้ว
แม่กินด้วย เดี๋ยวจะไม่แหนงชุดนะ ชุดเยอะๆนะ กอดทำไมไม่กอดลูกไม่กอด ไม่ ไม่ย่าจะไปกับเจ้าอุ๊บเนี่ยยังอยู่ตรงนั้นเหรอ มา
โอ้ย
มากินมาซิม
จะได้เปรี้ยวเท่านั้นเด้อจ้ะนี่
เค็ดเขียวปะคัก
มา
กินมันสุกปะนี่
ไปก็
ฟ้านี่นะสอดเด็ดไว้เสร็จเลย
ย่าไปกับย่าอุ๊บ
งาม
ใส่รองเท้ามาแม่ไปด้วย
ร้อนหิวไม่พอไหม
ใส่รองเท้าก่อน ลูกใส่ก่อนอย่าไป
แซ่บอยู่สม แซ่บอยู่นั่น
นี่แนวสมมะขามหน่อยนี่ก็สมฮะ เค็ดเขียว
บ้าแล้วมันจะ เห็นอันนั้นมันก็จะเอาลูกอมไว้ หาถุงใส่ไว้อีกแล้ว
ถือเป็นพวงเลยแท้นี่
พ่วงนิดหน่อยแล้ว
อืม
อ้าวอ้าว ใครอยากกินกันมาเด้อ ว่าเค็ดเขียว เรียกเอาที่ไหนเค็ดเขียว
ฟังบ่ดีฟังบ่ดี นะ
มาพวกนี้ <laughs> ปกติก็บ่ค่อยกินอยู่แล้วเนาะ สมคักกินบ่เบิดดอกจ้าผู้ใดอยากกินก็มากินเด้ออยู่บ้าน <laughs> มาเลย มักซอยก็สิอารมณ์ประมาณ มักองุ่นหน่อยอะ ทิ้งลงไปในแจ่วนะครับ พอ กินน้ำมันอีกอ่ะ กินน้ำมันอีกจะข้ามก่อนนะพี่น้องสิลาไปก่อนนะแม่เนี่ยเอาไว้แล้วเจ็ดแขวแห้ง ส้ม แซ่บนัว ไหนมีหมูกินกันสิกินได้หลายกว่านี้อยู่ดอกมึง ในสี่อย่างนี่มักเอียงก็หมูเด้อ คือมะม่วงก็หมู มะม่วง ชอบมะม่วงที่สุดนะครับ แล้วก็แซ่บก็ทุกอย่าง ผู้ใดมักกินส้มก็มากินเริ่ม หามากินเด้อกินอ่าง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมินตา Channel เด้อ เดี๋ยวพยายามอัดคลิปมาให้เบิ่งดูๆแม่ไม่กินวะ แม่ ไม่กินวะ
นั่น ม่วงต้นไหนนี่
ต้นตู้เย็น
โอ้ต้นหน้ามีนิด
มันบ่ได้หยาบเด้
ปิดกันกับม่วงไงอีหลีเนาะ
เด้อเนื้อม่วง
ม่วงตามฤดู
ตามฤดู
ม่วงไงอีหลี
มาอันนี้เนาะหน่วยดำๆมันสิหวาน
เมื่อไม่เอปิดไปพวกเนี่ย อันนี้พระจงหารสุกเอินเนาะ
จังไหนก็ไม่ไปกินให้เขาเลยนะ
บ้านจงมันสูงถึงที่หวานเนี่ย
หน่วยแบบนี้มันหวานนะพี่น้อง
มันออกมาอย่างนี้นะ
ผมพวงไงแล้วมาค่ะลูก
อีกอาทิตย์หน้า
มันก็ซ้ำมาเบิดแล้วพี่นี่ล่ะ บ้านหน่วยดำๆเนี่ยเมื่อหน่วยดำๆเนี่ยคือหวาน
เมื่อไม่เอ๋ก็เจ็บ เมื่อไม่เน็ตมากเจ็บอีก
แต่ความมันคือ อันนี้ไม่จะอันทุกสูงเลยเนี่ยอันเสื่องได้ใหม่ๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวอยู่ทั้งงานพี่ท่านเอา งานจะใคร
อันเป็นหน่อยทีแล้วมันยังอยาก เป็นอะไรมันก็บ่อยากอีก ผู้ใดมาสมๆก็ต้องกินตอนมันดิบเด้เพราะว่ามันดำมากมันสิหวาน
ไม่เอสัวมึง
มันคือคล้ายๆหมากอันนั้นบ่ ถ้าว่าไปหมากองุ่นหน่อยบ่ ถ้าว่าเป็นคนหูจักเนี่ยมันสิคือหมาก
เมาเมา
เอาคนหูจักหมากเมาจังซี่แหม หน่วยดำๆสิหวาน หมากที่คนไทยเขาหูจักเนาะผู้ไทย
แต่ว่ามาเมาจิ ภาษาไทยเอิ้นบักเมาปลาเดี๋ยวเอิ้นจังได๋เนาะ
มาเมาจ้ะ มากินมะเมา อยู่สิ
บักเมาภาษาไทยเอิ้นหยังวะ
มันส้มใส่เลย
อืม ช้ำใจก็ยังเนี่ย
เขามีขายพร้อมเนี่ยมันต้องมีภาษากลาง ภาษากลางเขาเอิ้นมาอย่างนี้
ถ้ามาเวอร์บ่จักว่าคำหน่อยบอกที่จังคือว่าเออมันแม่นดีจ้ะ
มาเวอร์โอ้โหคุณนะมาใส่
แม่นบักเวอร์ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเหมือนบอกอยู่มื้อนั้น แม่คือบอก
อยู่ไทยขนาดอยู่ไทยโดนนี่ยังไม่รู้จัก อยู่นั่นนี่ไหมเป็นทำไมครับ พอมาบอก ขามดองไปกินพอหวาน
มื้อนั้นเอา เมื่อเช้าเอาม่วงไปกินบักสองสามหน่วย
เป็นนี่ก็กินย้อนอยู่
มากอัน
เก็บมาจ้ะล่ะ
เป็นเอาลงจากรถ สองสามหน่วย โอ้โอ้ตกตก
หัวเนาะ
ซุปเซอร์เบิ่งลูกย่อมเนาะ
ว่าสิไปเก็บ
ต้องคุยต้องคุยได้หลายเนี่ย
มาอยู่ได้ลืมเนาะ
มันย่อมแม่นวยมันกำลังพอดีงาม
ลืม บ่พี่น้อง โควิด โควิดหลายก็ตามแต่ว่าผลไม้มีอ้อมบ้านอยู่
ต้นอยู่หน้าบ้านนี่นะ
ต้นอยู่หน้าบ้านหน่วยว่าไงเลย มะยมจ้า แล้วสิกินให้เบิ่ง
อื
แต่ว่าน้ำมันแตกจั่วออกนี่โอ้ย
ม
มีบักยมมีอีกหมากหนึ่งที่พาไปเก็บมาเนาะตะลิงปิง
บ่มาถามนะ ตำแจ่ว ตำมันนี่ไหมจ๊ะ
เมียงอะ
ตำบ่แม่น
ยังมีบักตะลิงปิงอีกเนี่ยที่ถ้าเราเก็บมาเนี่ย
อยู่หน้าบ้านเบิดอยู่หน้าบ้านบ่อันนี้ตำเจ้าผัดใส่หมูในแม่
นะครับไปไหน
ตำเจ้าเราผัดใส่หมูก็เฮ็ดกินอยู่กรุงเทพนะ เนี่ย มะขาม ตำเจ้าผัดใส่หมู
บักยมกับส้มส้ม นี่เหลือบักคอกับบักตะลิงปิงอีกเนี่ยเดี๋ยวมื้อหลังจะมาเฮ็ดคลิป
บักข้ออยู่ต้นนั้น บักสลิงปิงอยู่ต้นนั้นย่อมอยู่ต้นนั้นบักสอยอยู่หลังบ้านมีแต่บักสมเหมือนกันละการอีหยังกะนี่นะอัน จะจัดงานออกนะ
ถูกเลย
กระทุกโลกเออ
เพื่อมากินสมกับมาเอารสเดี๋ยว
นี่นี่มีแต่แนวสมๆเลย
คือเปลี่ยนเป็นหมักทุเรียนหมัก มังคุดละมุดไปซั่นเนาะ
ตะกี้บ่คิดว่าเนาะ สิ่งที่บ่ได้ตายกินได้นะ
กล้วยรสแซ่บ
อ้ากินไปสี่หากิน
เอาหมักตะลิงปิงมาให้แม่กิน
ได้แล้ว
บ่มากที่สุดคือหมักตะลิงปิงนี่แหละ
อันนี้ลูกมันรีบออกได้นี่บ่แต่เป็นด้วยเต็มเลยลูก
กินบ่คัก
เอา
อันนี้หนุนอยู่
อย่ามาเสียหลายไอ้มันกำลังนั่นอยู่
เอานี่พี่น้องนี่หมักตะลิงปิงอีกอันนี้คือเก็บมาซื่อๆ
ต้นน้ำ ต้นหน้าบ้านสดๆร้อนๆ
ปลอดสารพิษ หรือคือเก็บมาให้เมืองที่จริงไม่หลายกว่านี้
เดี๋ยวบอกข้อมันอยู่สูง
เดี๋ยวให้คนกดติดตามหอพันคนจะไปเอาคอมาสู่กินวันนี้สิจัดเต็มกว่านี้ ตะลิงปิงครับ
อันนั้นคนบ่จับหน่วย
ตะลิงปิงเขาคือผสมอ่ะ
มันผสมนี่กับเปรี้ยว
เสื้อแรกที่กินมันตะลิงปิงกับปลาแดกนี่เนี่ย สรุปแล้ว ตะลิงปิงอ่ะแทบสิหวานเนี่ยเมื่อกินคือกับคนเนี่ย ตะลิงปิงหวาน
บ่ยังกินมันโคก
เหมือนได้เฮ้ย ต้มน้ำนะเฮ้ย
นี่เป็นติดปากนี่ หวานเป็นของ ซื้อมาซื้อมา
เมื่อเทียบกับทุกอย่างนี่คืออันนี้
ผสมเป็นหมู่
อ่อนที่สุด บ่สมแล้วก็บ่เค็ดแขว แต่บักขามนี่สุดๆเลย
ปากหินเนี่ย อาก็ เรื่อย อิ่มละ
เอาคำสุดท้ายได้เนี่ยบ่ไหวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ